สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง เคยฟังตำนานเรื่องยักษ์วัดโพธิ์กับยักษ์วัดแจ้งตีกันหรือเปล่าคะ แต่ก็ไม่เคยเห็นรูปปั้นยักษ์วัดโพธิ์จริงๆสักที วันนี้แสงธรรมนำใจ นำตำนานเรื่องเล่า ยักษ์วัดโพธิ์กับยักษ์วัดแจ้งมาเล่าให้ฟังค่ะ อ้างอิงจากพระครูประหลัดสุวัฒนสุตคุณ ยักษ์วัดโพธิ์ในตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา เป็นไม้เบื่อไม้เมากับยักษ์วัดแจ้ง ซึ่งฝ่ายหลังคือทศกัณฐ์และสหัสเดชะที่ยืนประจำการอยู่ที่ซุ้มประตูยอดมงกุฎหน้าพระอุโบสถ วัดแจ้ง แต่ยักษ์วัดโพธิ์ตัวจริงอยู่ที่ไหน ใช่ลั่นถัน ตุ๊กตาจีนตัวใหญ่ที่อยู่ในวัดโพธิ์หรือไม่ วัดโพธิ์จุดกำเนิดของยักษ์วัดโพธิ์เป็นวัดสำคัญบนเกาะรัตนโกสินทร์ มีอายุตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สันนิษฐานว่าในรัชสมัยสมเด็จพระเทราชา ระหว่างพุทธศักราช 2231 ถึง 2246 เป็นวัดที่ราษฎรสร้างขึ้นโดยไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้สร้าง เดิมชื่อวัดโพธาราม ชาวบ้านจึงเรียกติดปากว่าวัดโพ ต่อมาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีการบูรณปฏิสังขรณ์ใหญ่2 ครั้ง ครั้งแรกในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ใช้เวลา 7 ปี 5 เดือน 28 วัน และอีกครั้งในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว คราวนี้ใช้เวลายาวนาน 16 ปี 7 เดือน นอกจากวิหารพระนอน พระมหาเจดีย์สี่รัชกาล วัดโพยังมีตำรับตำราการแพทย์ วรรณคดี องค์ความรู้ต่างๆ จนได้รับการยกย่องว่า เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศ รวมทั้งมียักษ์วัดโพธิ์ที่หลายคนอาจสงสัยว่าอยู่ตรงไหน ตามตำนาน ยักษ์วัดโพธิ์เป็นเพื่อนกับยักษ์วัดแจ้ง วันหนึ่ง ยักษ์วัดโพธิ์ข้ามฝั่งไปขอยืมเงินจากยักษ์วัดแจ้ง แต่เมื่อยืมแล้วกลับไม่คืนเสียที ยักษ์วัดแจ้งจึงโมโห ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน จนต้นไม้ล้มระเนระนาด พื้นที่ตรงนั้นเสียหายราบเป็นหน้ากลอง เป็นที่มาของชื่อท่าเตียน เมื่อพระอิศวรทรงทราบเหตุวิวาทที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหาย จึงลงโทษยักษ์ทั้งสองฝ่าย ให้กลายเป็นหิน ยักษ์วัดโพธิ์เฝ้าพระอุโบสถ ส่วนยักษ์วัดแจ้งเฝ้าพระวิหาร นับแต่นั้นยักษ์ทั้งสองฝั่งก็ไม่ทะเลาะกันอีกเลย ส่วนยักษ์วัดโพธิ์ที่ไม่ใช่ตำนาน เมื่อครั้งรัชกาลที่3ทรงโปรดให้บูรณปฏิสังขรณ์วัด พระองค์ทรงให้ช่างหล่อรูปยักษ์ ความสูงประมาณ 175 เซนติเมตร จำนวน 8 ตน มีหลักฐานปรากฏในสำเนาจารึกแผ่นศิลา ว่าด้วยการปฏิสังขรณ์วัดโพธิ์สมัยรัชกาลที่3ว่า และกำแพงนั้น ประกอบด้วยศิลาเขียวแผ่นใหญ่ มีประตูซุ้ม3ยอดไว้รูปอสูร หล่อด้วยสังกะสีผสมดีบุก สูง3ศอกคืบ ยืนกุมตะบองอยู่ในช่องซุ้ม สองข้างประตู ยักษ์สองรูปเหมือนกัน ทั้ง4ประตู 4ด้านเป็นรูปอสูร8รูป ยักษ์วัดโพธิ์ทั้ง8ตน อยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้า หอไตรจตุรมุข พระมณฑป4ด้าน ด้านละ1คู่ ได้แก่ ทศกัณฐ์กับสหัสเดชะ อยู่ประตูทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อินทรชิตกับสุริยภพ อยู่ประตูทิศตะวันออกเฉียงใต้ พญาขอนกับสัทธาสูร อยู่ประตูทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มยราบกับแสงอาทิตย์ อยู่ประตูทิศตะวันตกเฉียงใต้ เมื่อทำระเบียง พระมหาเจดีย์ในรัชกาลที่4 มีการรื้อซุ้มประตูออกสองด้าน คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันจึงหลงเหลือ ยักษ์วัดโพธิ์ให้ดูสองคู่ คือพญาขอน ผิวกายสีเขียว กับสัทธาสูร ผิวกายสีหงเสนคือสีแดงเสน ผสมสีขาวและมยราบ ผิวกายสีม่วงอ่อน กับแสงอาทิตย์ ผิวกายสีแดงชาติ ต้นสีเหลืองนี้ชื่อ สัทธาสูร เจ้าเมืองอัสดง ผิวกายสีหงเสน สวมมงกุฎจีบ ปากขบ ตาจระเข้ เป็นยักษ์ที่ทศกัณฐ์เชิญมาเป็นพันธมิตร เพื่อทำศึกสู้กับพระราม สัทธาสูรได้เวทพระพรหม สามารถเรียกอาวุธจากเทวดามาใช้สู้รบได้ สีเขียวตนนี้ชื่อพญาขอน เจ้ากรุงโรมคัน ผิวกายสีเขียว สวมมงกุฎจีบ ปากขบ ตาจระเข้ โอรสองค์ที่สี่ของท้าวลัสเตียน กับนางรัชสา เป็นอนุชาของทศกัณฐ์ ชายาชื่อรัชสาสูร มีโอรสชื่อ มงกระกันมะและแสงอาทิตย์ อาวุธวิเศษคือ สรจักรพานพัง มยราบ ผิวกายม่วงอ่อน สวมมงกุฎกระหนก หรือมงกุฎหางไก่ ปากขบ ตาจระเข้ โอรสท้าวมหาโยมยักษ์ เจ้ากรุงบาดาล กับนางจันทรประภา อีกทั้งถอดดวงจิตไว้ที่เขาตรีกูล แสงอาทิตย์ ผิวกายสีแดงชาติ ทรงมงกุฎกระหนก ปากขบ ตาจระเข้ โอรสพญาขอนแห่งกรุงโรมคัน กับนางรัชดาสูร มีอาวุธประจำกายคือ แว่นสุรการ มีฤทธานุภาพร้ายแรง ถ้าส่องไปที่ใด จะบังเกิดไฟเผาผลาญจนหมดสิ้น แสงอาทิตย์ ฝากแว่นไว้ที่พระพรหม เมื่อต้องการใช้ จึงให้พี่เลี้ยง ชื่อวิจิตรไพรี ไปทูลขอยืมลงมา หมดข้อคลางแคลงใจกันเสียที เกี่ยวกับยักษ์ใหญ่ ตัวสีเขียวกับสีขาว ที่เราและใครหลายคนคิดว่า เป็นยักษ์วัดโพนั้นไม่ใช่ค่ะ แท้จริงแล้วเป็นยักษ์วัดแจ้งสองตน ยืนตระหง่านนามว่าทศกัณฐ์และสหัสเดชะ ส่วนยักษ์เล็กเป็นยักษ์สี่ตน ยืนเฝ้าประตูพระมณฑปอยู่ในตู้กระจกที่วัดโพ ส่วนตุ๊กตาที่เราเห็นอยู่ตามประตูทางเข้า ตัวโตๆนั้นคือ ตุ๊กตาจีนรูปต่างๆ ที่นำมาตกแต่งกับศาสนสถานของวัด ให้ดูสวยงามอย่างเป็นระเบียบ เป็นยังไงบ้างคะ กับตำนานยักษ์ทั้งสองวัด หากชอบ ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ